เดี๋ยวมาอีกตัวแล้วครับนักกอล์ฟครับ น่าจะไซโลครับไซส์นี้ ตัวสวยแล้วครับ นักกอล์ฟโอ้โหไซส์สวยครับโอ้ไซโลครับผม มาแล้วครับ โอ้โห ตัวที่ตามหาครับไซโล โอ้โห สวยงามครับนักกอล์ฟ
ขอยืมซีนด้วย
อ๋อป่าเข้าหน่อยป่าเข้าหน่อย
แจ๋วจริงๆตัวนี้สุดยอด
ไซโลครับ
ไซโลตัวนี้ไซโล
เกือบหลุด เกือบหลุด
ขอบปากพอดี
โอเคครับ ดูกันชัดๆครับ
ขอบปากพอดีเลย
ขอบปากครับเอาขยาวหน่อย
ทิ้งได้ยังไงวะตรงนี้
ตัวนี้มันกัดผมอ่ะป่ะ
ฮะ
ตัวนี้มันกัดผมมาแหละ ผลงานโดยนักกอล์ฟครับโอ้โหรอเลยตัวนี้ไซโล
มีตัวตีย้อนมานั่นเอง ไม่กินลอกยื่ออะไรดูด้วย
<laughs>